สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงแผ่นเพลทรถยนต์นะคะ แผ่นเพลทรถยนต์คืออะไร แผ่นเพลทของรถยนต์แต่ละรุ่นอาจจะอยู่คนละตำแหน่งกันนะคะทุกคนสำหรับ Toyota Altis นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงจอประตูฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะทุกคน แล้วไอ้เจ้าแผ่นเพลทนี้มันสำคัญยังไงหรอ โตโยต้าอัลตีสคันนี้นะคะ มีแผ่นเพลทที่เป็นสติกเกอร์เคลือบนะคะ ซึ่งแผ่นเพลทตัวนี้ความสำคัญก็คือมันจะบอกรายละเอียดสำคัญเกี่ยวกับตัวรถ ระบุเลขตัวถัง วันเดือนปีที่ผลิตนะคะ และก็รหัสอื่นๆนะคะที่เกี่ยวข้องในตรงนี้ซึ่งมีความสำคัญมากรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะคะ มันจะต้องตรงกับในเล่มด้วยนะ ไม่งั้นก็โอนไม่ได้นะคะทุกคน และปัญหาทีนี้สำหรับรถปลดป้ายนะคะ เนื่องจากว่ามันต้องทำสีใหม่นะคะทุกคน บางคันก็ช่างทำสีเสร็จแล้วก็อาจจะลืมใส่แผ่นเพลท มันก็เลยไม่มีอย่างที่เห็นเหมือนในคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาโอนรถปลดป้ายเมื่อหาแผ่นเพลทไม่เจอ เขาก็จะไปเช็คเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ ซึ่งมันก็จะต้องตรงกับเล่มนะคะ นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะทุกคนนอกเหนือจาก ในการเช็คตัวถังเช็คเลขเครื่อง ก็ยังสามารถเช็คได้ที่แผ่นเพลทตรงนี้ละค่ะ ในการเช็คว่ารถโอนได้หรือไม่ได้นะคะทุกคน ก็สาระเล็กๆวันนี้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ หากมีปัญหาต้องการปรึกษาก่อนซื้อรถปลดป้ายนะคะ ฝากติดตามนะคะ สาระที่เรานำมาฝากกันประจำนะคะ ได้ทางช่อง YouTube ของครูมนนะคะ TMPcar2 นะคะ หรือแรงบันดาลใจ by ครูมนนะคะทุกคน หรือ Facebook Fanpage นะคะที่ครูมน TMPcar2 เหมือนกันนะคะ แล้วพบกันนะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ